แต่ก็ต้องบอกว่าอีกหลาย ๆ พื้นที่นะคะระดับน้ำนั้นก็ยังคงท่วมขังก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังหลายคนเนี่ยเกิดเรียกว่าน้อยใจเหมือนกันนะว่าที่บอกว่าน้ำลดน้ำลดนะบ้านฉันมันยังไม่ลด
นั่นน่ะสิฮะ
นะก็ทำให้เกิดการรวมตัวกันอย่างเช่นกรณีของชาวนนทบุรีเนี่ยแหละค่ะซึ่งเรื่องนี้เองนะคะทางด้านของศปภ.เองก็ได้ยืนยันนะคะว่าพร้อมที่จะเข้าไปเจรจากับชาวบ้านที่ยังคงเดือดร้อนอยู่นะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรวมตัวกันเพื่อร้องเรียนค่ะ
แต่คนที่ไปเจรจานี่ก็คือคนนี้นะฮะจะเห็นบ่อยๆนะครับท่านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับโฆษกศปภ.บอกว่ากรณีที่มีชาวบ้านจากหลายพื้นที่ลุกฮือขึ้นเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมขังเป็นเวลานานโดยต้องการให้มีการเปิดคันกั้นน้ำหรือว่าประตูระบายน้ำเพิ่มขึ้นทางศปภ.ตอนนี้ทราบดีถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับแล้วก็พยายามเข้าไปสำรวจพื้นที่ที่น้ำท่วมขังว่าอยู่ในระดับใดหากน้ำท่วมสูงถึงระดับคอนะครับก็จะเร่งเข้าไปช่วยเหลือเป็นการด่วนไม่ต้องรอให้ออกมาชุมนุมเหมือนที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับนอกจากนี้ขอบคุณไปยังผู้ว่ากทมนะฮะที่เปิดประตูระบายน้ำเพิ่มอีก3บานเพื่อลดระดับน้ำในพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำของกรุงเทพซึ่งเบื้องต้นเขาเชื่อว่ากทมจะบริหารจัดการน้ำไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนต่างๆได้นะครับ
ค่ะ และสำหรับเรื่องของเงินช่วยเหลือนะคะผู้ประสบอุทกภัย 5,000 บาทเนี่ยค่ะที่ประชุมศปภ.ก็ได้หารือกันนะคะแล้วก็เตรียมลดมาตรการต่างๆลงก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะคะโดยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปถ่ายภาพบ้านที่ถูกน้ำท่วมแล้วนะคะคุณผู้ชมพร้อมกับประสานท้องถิ่นให้ตั้งเต็นท์เปิดรับคำร้องขอค่าชดเชยโดยไม่ต้องไปที่ศาลากลางจังหวัดค่ะส่วนพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังนานนะคะก็เตรียมให้รัฐบาลพิจารณาแนวทางเพิ่มการเยียวยาให้มากขึ้นส่วนการกู้คืนสนามบินดอนเมืองค่ะคุณผู้ชมก็คาดว่าจะต้องรอให้ระดับน้ำลดลงจนแห้งรันเวย์ก่อนนะคะถึงจะเข้าไปฟื้นฟูได้เบื้องต้นนั้นก็ประมาณไว้ว่าต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือนและใช้เงินไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะซึ่งทางศปภ.นะคะก็ได้สนับสนุนเงินให้แล้ว 490 ล้านบาทส่วนอีก 500-600 ล้านบาทนั้นทางท่าอากาศยานไทยก็ได้กันเงินงบประมาณไว้เพิ่มเติมแล้วค่ะ
ถ้าดูภาพมุมสูงคุณผู้ชมจะเห็นว่าดอนเมืองเองนะฮะตอนนี้ระดับน้ำแม้ว่าจะลดลงแล้วแต่ก็ยังคงท่วมสูงนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับทาง
ค่ะ
9 นาฬิกาชาวหมู่บ้านเมืองเอกนี่แหละฮะที่เขาบอกว่าได้รับผลกระทบแล้วก็เมืองเอกเนี่ยน้ำท่วมสูงเยอะจริงๆตอนนี้เกิดปัญหาน้ำเน่าแล้วนะฮะจะไปยื่นหนังสือที่ศปภ.เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาน้ำท่วมสูงให้ได้นะฮะจะเร่งระบายออกทางไหนเนี่ยก็ต้องเร่งชี้แจงกับประชาชนถ้าไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จะปิดทางด่วนโทเวนะฮะให้เวลารัฐบาลแก้ปัญหานี้
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะคะจริงๆเมื่อคืนนี้ผมดูทีวีเนี่ยก็เพิ่งจะเห็นดร.อานนท์ออกมาอธิบายนะฮะว่าน้ำแต่ละพื้นที่เนี่ยจะแก้ปัญหายังไงดอนเมืองสายไหมเองนะฮะควรจะต้องผันลงคลองแล้วก็ดึงกลับแม่น้ำสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเองซึ่งตอนนี้บอกว่าตอนแรกคาดการณ์ว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะลดลง
ค่ะ ค่ะ
ผลปรากฏว่าไม่ได้ลดลงตามที่คาดนะฮะชาวดอนเมืองเองกับหลายๆพื้นที่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ